สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมปี หกเจ็ด นะคะ เราเดินทางมาถึงชาวกรกฎกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนนะคะของคุณกรกฎ กองที่สองตัวตนคนรัก บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลยนะ ท้ายสำรับเป็นไพ่ The World นะคะ มีโอกาสที่ได้จบวัฏจักรอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่จะทำให้มันดีกว่าเดิมได้นะคะ ไม่ว่าคุณกังวลใจเรื่องอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะสำหรับตัวคุณ คุณได้เป็นเจ็ดดาบกลับหัวนะคะ The Tower ไพ่ราชินีถือเหรียญแล้วก็ไพ่สิบดาบที่กลับหัว ช่วงนี้ปัญหารุมเร้าเหมือนกันสำหรับกรกฎมีเรื่องเครียดๆเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข้อขัดแย้งระหว่างคุณกับคนรักเมย์มองว่าคุณก็พร้อมที่จะเคลียร์นะคะ แล้วก็ให้อภัยนะ ก็ไปต่อได้นะคะ อะไรที่มันไม่มั่นคงเนี่ยก็จะต้องจบลง ยกตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่ปิดบังกันนะคะ มันก็ต้องมีการเปิดเผยนะคะ มีการสารภาพแล้วก็ให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ยจบลงไป แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ วัฏจักรใหม่ๆเริ่มต้นนะคะ The Tower ในที่นี้เนาะ แล้วก็พลังงานราชินีถือเหรียญก็หมายถึงคุณพร้อมที่จะยังยืนหยัดในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ยังมีความรักที่มั่นคงกับคนรักนะคะ แล้วก็ไปต่อ ไพ่สิบดาบที่กลับหัวอย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีบางอย่างที่มีโอกาสได้แก้ไขและเริ่มต้นใหม่ แต่ก็จะยังมีปัญหาที่คาราคาซังอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักโดยตรง อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะป่วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอะไรบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้นะ ตรงนี้ก็ต้องพยายามผ่อนคลายความเครียดให้ได้นะคะ อย่าตึงมากจนเกินไปนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพของเราด้วยเนาะ ทีนี้มาดูฝั่งคนรักบ้างนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วยกลับหัว มีแปดดาบที่กลับหัว มี Ace of Wands แล้วก็อัศวินถือคทานะคะ ก่อนหน้านี้แฟนคุณเนี่ยอาจจะมีความสับสนนะคะ ความไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองจะมีการตัดสินใจได้นะคะ อย่างไรก็ตามยังมีแปดดาบขึ้นมากลับหัว เขาเองไม่ต่างจากคุณนะคะ ปัญหาบางอย่างยังแก้ไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่สะสางได้ก็ตามนะคะ ก็จะต้องประคับประคองสถานการณ์ต่อไป อย่างที่บอกค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรักเสมอไป อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆแวดล้อมในครอบครัวก็ได้ ไพ่ Ace of Wands คือข่าวดีนะคะ มันมีข่าวดีบางอย่างที่ปลุก passion ให้กับแฟนคุณ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงเขาก็ยังมีความปรารถนาที่จะไปต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มีไพ่อัศวินถือคทาด้วย เขานี่แหละจะเป็นฝ่ายที่ช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวเขา ปัญหาชีวิตคู่หรือปัญหาคุณนะคะ ก็ต้องอาศัยคนรักนี่แหละนะ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าไปทะเลาะกันเองนะคะ มาดูบทสรุปนะคะ มีคิงถือดาบ มีสี่เหรียญนะคะ มีเลเวอร์กับหัว แล้วก็มีอัศวินถือดาบกับหัว มีทั้งไพ่ที่ดีและไม่ดีนะคะ ปะปนกันไป ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใจร้อนนะคะ อาจจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนได้นะคะ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันมีความชัดเจนอยู่แล้วนะ มีผู้นำด้วยนะคะ แล้วก็คุณสองคนยังให้คุณค่ายังเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้อยู่นะคะ ยังไงก็ไปต่อ แต่ว่าจะเตือนไว้เลยว่ามันมีเรื่องที่แบบเข้ามาหลายด้าน ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยต้องพยายามไม่ใจร้อน แล้วก็เอาปัญหานอกบ้านกลับเข้ามาในบ้านนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกระทบต่อความรักได้โดยตรงเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าใจคนสองคนยังอยากไปต่อก็ตามนะคะ คือมันต้องมีลิมิตนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ เริ่มต้นปีใหม่เนี่ยอาจจะ มีเรื่องเครียดๆนะคะ บางอย่างที่มันรอการตัดสินใจหรือว่าเรื่องบางอย่างที่คุณรอข่าวดีนะ คุณก็ต้อง มีความอดทนนะคะ ช่วงนี้ประคับประคองไปก่อน Stay optimistic about your love life นะคะ แล้วก็ love yourself first นะ healing family issue นะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจก็โฟกัสที่ตัวเองไปก่อนนะ ส่วนเรื่องครอบครัวหรือคนรักเนี่ยก็ต้องให้มันเป็นความสำคัญรองๆลงมานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเครียดมากจนเกินไปนะคะ Healing Family Issue นี่ก็ชัดเจนว่าถ้าคุณมีปัญหารักหรือว่าปัญหาอะไรในครอบครัวเนี่ยมันจะแก้ไขได้นะคะ อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ทัศนคติของเรา มี Stay optimistic about your love life ก็คือจักรวาลบอกว่าให้คิดบวกค่ะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังรอคุณอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ช่วงนี้ก็คงต้องให้กำลังใจกันและกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจนะคะ แต่ว่าอย่ามาขัดแย้งกันเองละกันเนาะ อันนี้ก็ใครมีโอกาสได้ดูไพ่ก็เอาไว้เตือนตัวเองนะคะ จะได้ไม่ผลีผลามนะคะ ทำอะไรที่เราอาจจะเสียใจทีหลังเนาะ มีไพ่ Ask Your Angels นะคะ Success แล้วก็ Opportunity ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากมายนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณเริ่มทำอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้อยากให้คุณมองโอกาสเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่มองว่ามันเป็นเรื่องที่เครียดนะคะ มันแล้วแต่ว่าเราจะมองสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาแบบไหน แต่ช่วงนี้ดูเหมือนคุณกรกฎจะเครียด จะวิตกกังวลมากไปนะคะ Ask Your Angels ก็หมายถึงอยากได้อะไรขอพรจักรวาลได้เลยจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีพลังงาน Success เข้ามาด้วย ก็บอกว่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาถึงแม้จะยากหรือว่าทำให้คุณมีความวิตกกังวล แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ นี่เป็นแมสเสจจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณนะ เพราะฉะนั้นต้องตัดความกังวลตัดความเครียดนะคะ ถ้าเมย์พูดถูกว่าช่วงนี้คุณกรกฎเครียดเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับไพ่ Love Message นะ เป็นไพ่สุภาพบุรุษนะคะ Don't make decision based on guilt or what you think you should do, for it is only in being true to yourself that you can be true to others. เนี่ยค่ะ พลังงานที่ให้มามันสอดคล้องกันหมดเลย เขาก็บอกว่าอย่าเครียดอะค่ะ จนไปตัดสินใจอะไรแบบเบส หรือว่าพื้นฐานของการตัดสินใจมาจากความรู้สึกผิดนะคะ หรือว่าสิ่งที่คิดว่าควรที่จะทำเพื่อคนอื่น แต่ควรที่จะตัดสินใจอะไรไปตามแนวทางของเราจริงๆ ความเป็นตัวตนของเราจริงๆนะคะ นั่นแหละ มันถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ honest ที่สุดทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใช้ได้หมดทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะคะ จะตัดสินใจทำอะไรช่วงนี้ก็ให้ใช้ความเป็นตัวเองนะคะ อย่าไปฝืนทำอะไร เพราะว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ มันจะไม่เกิดประโยชน์ในระยะยาวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวกรกฎและก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบการทำนายของเมเม่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าท่านไหนอยากที่จะดูส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ ชายโย underscore stone ที่ขึ้นให้ข้างล่างนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ